แม่
อะไรหลายหมวยมาเสียงยานหน้าขาดมานี่
ซื้อไอโฟน15ให้หมวยทีแต่เครื่องนี้มันเก่าแล้ว
เฮ้เครื่องนี้ก็ไม่เสียทีตั้งแต่เอาใหม่นุ่งไปล้างจานนั่งไป
แล้วถ้าเครื่องนี้เสียแม่ซื้อเครื่องใหม่ให้หมวยเออ
เฮ้ยเสียก่อนแต่จะซื้อใหม่ให้ไปนู่นตอนนี้ไปล้างจานก่อนไป
จะล้างจานก็ได้ ถ้าโทรศัพท์เสียแม่ก็ซื้อใหม่ให้ ทำพลัดน้ำหวาพนั้น โอ้ยแม่
อะไร
โทรศัพท์พลัดน้ำ
แล้วใส่มึงไม่หยิบเราไอ้หมวย
แล้วมันน่าจะเสียแล้วมั้งแม่
ไม่เสียหรอก
แล้วลำโพงเข้าน้ำไม่ได้เหม็นแล้ว
นี่ยังติดอยู่เดี๋ยวมึงอย่าตั้ง
แล้วแม่ซื้อใหม่ให้หมวยนะ
ไม่ต้องซื้อใหม่
แล้วลำโพงเข้าน้ำแม่
เดี๋ยวมึงแค่ไปโหลดแอปไอ้นี่หมวย
ให้ไปเลยเหรอแม่
clearwave นี่
แล้วเครื่องหมวยเสียแล้วไหมอะแม่
ไม่เสียทีมันแค่น้ำเข้าลำโพงอีกหรอก นี่ มึงอย่าดังมึงอย่าดังมึงแลการทำงานของมันเห็นไหมนู้นน้ำออกจากลำโพงเต็มเลยเห็นไหม
แอปอะไรนะแม่
clearwave มันมึงอ่านไม่ออกมั้งเหรอ เห็นไหมนี่ มันดันน้ำออกจากลำโพงหมดเลย เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เสียไม่เสียเอาไป
อุตส่าห์ทำพลัดน้ำแล้วไว้ได้ซื้อเครื่องใหม่